エンジンブースト発動です。
สวัสดีครับอยู่กันกับเกม World of Warships นี่ครับวันนี้เราจะมาลุยภารกิจสุดโหดโดยใช้เรือ
燃費が気になるけど。
collab ของ Blue Archive ครับมาลองดูกันว่าจะโหดสักแค่ไหนโอ้โหตอร์ปิโดเพียบ ซึ่งอย่างแรกเลยสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้อยากจะลองเล่นเกมนี้และก็ยังไม่มีบัญชีผมขอแนะนำให้ใส่โค้ด World of Warships X Blue Archive ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ในด้านล่างของ description เลยครับก็ตามนี้เลยกดลิงก์เข้าไปใส่โค้ดเข้าไปจากนั้นก็ใส่ ID ใส่ password ของคุณให้เรียบร้อยครับโดยของรางวัลที่คุณจะได้หลังจากที่ใช้โค้ดตรงนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของบัญชีพรีเมียม 7 วันฮะทำให้คุณเก็บเลเวลได้ง่ายเก็บเงินได้ง่ายปลดเรือใหม่ได้ง่ายมากขึ้นครับเงิน 2.5 ล้านเหรียญรวมทั้งยังมีเหรียญกระสาบด้วยอีก 1,000 เหรียญซึ่งจะเป็นเหรียญทองที่สามารถเอาไว้ซื้อของต่างๆที่เป็นแบบกรณี crash ได้มี skin ลายพรางนะครับถาวรด้วยแจกให้ฟรี 1 อันกับเหรียญ Blue Archive ที่เอาไว้สุ่มครับ300 เหรียญนอกจากนี้เองฮะยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมครับถ้าหากว่าคุณใช้โค้ดที่ผมให้ไปและเอาไปเล่นเกมสักหนึ่งเกมเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยพิเศษมากๆเฉพาะ 50 คนแรกเท่านั้นนะครับก็จะมีโอกาสได้รับบัญชีพรีเมียม 7 วันนะครับ500 เหรียญกระสาบเพิ่มเติมเหรียญ Blue Archive เพิ่มเติมอีก 300 เหรียญและก็ผู้การเรือโฮชิโนะครับที่เคยมาในครั้งที่แล้วนะก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับ โอเคฮะสำหรับโหมดภารกิจนะครับหรือว่าโหมดปฏิบัติการต่างๆเนี่ยจะปลดให้หลังจากที่คุณมีเรือระดับที่ 6 ขึ้นไปแล้วนะประเภทเรือที่นำไปได้ฮะก็จะเป็นเรือพิฆาตเรือลาดตระเวนเรือประจันบานและก็เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับนะนี่คือปฏิบัติการแบบแรกเลยที่แบบไม่ได้ยากมากมายเพราะงั้นผมจะเอาเรือบอสของมากิไปลงแล้วกันนะครับเนื่องจากระดับของเรือเนี่ยอยู่ต่ำกว่ายูกะนะครับก็เดี๋ยวเอายูกะไปลงแบบยากดีกว่าอ่ะปฏิบัติการตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบสุ่มนะครับสุ่มออกมามีหลายแบบเหมือนกันอย่างตรงนี้เป้าหมายเขาให้เราเนี่ยเข้าไปควบคุมฐานข้าศึกนะครับแล้วก็กวาดล้างกองกำลังข้าศึกทั้งหมดนะอ่ะไปลองดูกัน อันนี้จะเล่นกับผู้เล่นนะฮะผู้เล่นจริงๆเลยกับมีบางส่วนเป็น AI ให้เราเนี่ยคุ้มครองนะเป็นโหมดแบบภารกิจซึ่งถ้าใครแบบซื้อเรือมาได้เรือมาจากเรือ collab เนี่ยผมว่าเอามาลงโหมดภารกิจโหมดปฏิบัติการตรงนี้ก็ช่วยปั๊ม EXP ปั๊มเงินได้ดีเหมือนกัน เนื่องจากว่าปืนรองของทั้งเรือมากิทั้งเรือของยูกะเนี่ยโหดมากๆเอามาลงปฏิบัติการน่าจะสบาย ภารกิจนะครับก็ให้เราเนี่ยคุ้มกันเรือนะครับไปถึงเป้าหมายที่นั่นนะรูปสมอเรือครับก็แบบดันไปเดี๋ยวจะมี AI เข้ามาแบบโจมตีแบบโหเยอะมากๆยิงกันมันอยู่
あの原則に食らいつきたいな。
เริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวถ้าใครมาลงบ่อยๆก็จะรู้งานเลยครับว่าศัตรูออกจากฝั่งไหนผมแบบโอ้โหจำไม่ได้อะ
あの
เรายิงไป ทันไหมเนี่ยเพื่อนยิงกันโอ้โหจะแตกแล้ว อ่ะโดนไปนิดหน่อยแล้วเนี่ยฮะเรือบอสครับของมากิฮะสบายครับปืนรองนี้ยิงยับยับเลยในระยะประมาณ10 กิโลเมตรนะฮะ
煙幕を展開。
ถ้าไม่เกินนี้ก็คือแบบโอ้สบาย
赤い煙も欲しいな。
ปืนรองยิงสบายแล้วเปิด smoke ครับมันอยู่ในที่โล่งนะก็เปิด smoke ให้แบบศัตรูยิงวืดๆหน่อยๆซึ่งของเราเรือประจันบานฮะยิงได้ทีนึงก็รอโหลดนานหน่อยกว่าจะหันกว่าจะโหลดก็เดี๋ยวเล็งเรือด้านหลังฮะอ่ะ ประมาณนี้ไป โอ้เอาเรียบร้อยจมไปหนึ่งครับได้จากปืนรองฮะ <laughs> นี่ฮะสบายนี่ครับเอามาลงหมดภารกิจคือแบบถ้าไม่ไกลมากปืนรองยิงยับยับ อ้าวเรียบร้อยแตกไปฮะไม่ทันเพื่อน ทันไหมเนี่ย ปุ๊บโอ้ ไม่ทัน ยิงไม่ทันเลยเพื่อนแบบยิงกันเร็วมากโอ้นู่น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 ปืนรองแบบยิงยับยับนะฮะสบาย จบไม่จบจบไม่จบปุ๊บ โอ้โหไม่จบขาดนิดนึงเพื่อนลาดไป <laughs> แย่จริงไม่เป็นไรมันเป็นภารกิจโคออปเลยครับ ควันเพียบข้างหน้าดี AI วางควันนะแล้วเจอเป้าหมายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะลองดูฮะ เหมือนจะไม่พอฮะยิงกะไว้ไม่พอ โดนไปปลายโดนไปลูกหนึ่งฮะพันกว่า ภารกิจต่อไปครับก็คือให้เราเนี่ยเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ฮะที่มีแบบ AI แบบเพียบๆเยอะๆอย่างเงี้ย ไป เรียบร้อย
敵巡洋艦撃沈。
อันนี้เลยครับ ป้อมเหรอยิงได้ปะ คือแบบไอ้กระสุนรองเรามันยิงยับยับเลย <laughs> ยิงป้อมแล้วมันยิงไม่โดนฮะเดี๋ยวลองยิงเอง เข้าไหมนะมันก็ควรจะเข้าอะนะ โอ้ 13,000นะครับ ไม่คุ้มจะยิงหาเรือยิงดีกว่าอ๋อนู่นเป้าหมายนะครับ บางคนเขารู้งานฮะก็จะแบบไปยิงที่จุดเป้าหมายเลยนะครับ อยากไปช่วยอยู่แต่เราก็วิ่งช้าฮะเรือก็ใส่โอ้โหกว่าจะใส่ลูก ไม่น่าจะยิงถึงแล้วมั้งใส่ลูกเสร็จโอเคไม่สวยนะครับงั้นเดี๋ยวเราทำหน้าที่นี่ดีกว่าคุ้มกัน NPC นะครับ ไหนๆก็วิ่งช้าแล้ว โอ้ แล้วหันกว่าจะหัน แป๊บนึงนะ หันไม่ทันได้ปืนรองช่วยยิงต่อนะฮะขึ้นรัวๆอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้12 13ทีเยอะอ่ะไป โอเคทำให้หมดสภาพไปเล็กน้อยนะครับอุ้ย เลือด NPC หายไปวึบเลยแล้วผมยิงไม่ได้ผมรอใส่ลูกอยู่ <laughs> มันจะมีหลายทีเลยอะที่แบบเฟลเพราะว่า NPC ตายนะผมกันไม่ทันอ่ะน่าจะได้อยู่อะมีคนช่วยยิง เรียบร้อยนะครับลูกยังใส่ไม่เสร็จเลยโอ้ละแล้วไปชนแล้วมั้งชนละชนละ นิดหน่อยนิดหน่อยฝั่งขวาครับน่าจะได้ยิงอยู่แต่กว่าจะหัน เสร็จก่อนแล้วมั้งโอเคเรียบร้อยนะครับเอานู่นเป้าหมายนู่นติดหินอีกฮะ ว้า ต่อเลยต่อเลย ข้างหน้าเลยโอ้ยมันชนแล้วมันชนแล้วอันนี้เรือ NPC นะฮะเขาก็จะตรงอย่างเดียวเลยเดี๋ยว ให้เขาไปก่อนโอ้ยได้มุมได้มุมไม่ได้ลาด โอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะครับไปเป้าหมายต่อไปเลยส่วนเราอาจจะค้างตรงนี้สักพักหนึ่งฮะ ต้องหมุนหัวเรือใหม่ อ่ะใส่เกียร์ถอยหลังฮะโอ้เพื่อนแบบรู้งานฮะค่อนข้างรู้งานอยู่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้เท่าไหร่แล้วมุมยิงไม่ค่อยมีด้วยติดหินแน่นอน คุณเห็นลูกกระสุนผมไหม ไม่เห็นใช่ไหมมันติดหิน เฮ้ยไม่ได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่เลยอ่ะต่อไปฮะทำการคุ้มกันนี่ครับ นู่นนะข้างหน้าฮะข้างหน้าเรือพิฆาตกำลังมาครับโอ้ยมุมมันไม่ได้เลยมันติดหินและเรือที่เราจะต้องคุ้มกันเนี่ยมันจะแตกแล้วหนึ่งลำอย่าเข้าไปถอยมาก่อน ถอยมาก่อน โอ้ติดไอ้นี่ฮะติด reload มันชนแล้วดิ มันอ้าว มันชนข้างหลังเหรอมันจะเล่นเรือลากมันจะเล่นเรือลากซัดเลยซัดเลยซัดเลย โอ้โห รีบไปหน่อยไม่โดน จะ fail ก็ตรงนี้แหละมันแล้วมัน reload ครับมันทำอะไรไม่ได้ปืนลองเอาไว้อยู่ฮะโอ้โห หายไปหัวปะเกือบแตกครับ แล้ววิ่งนำซะด้วยน่าจะแตกลำนึงอะ ไม่ทันวะผม reload อยู่
煙幕を展開。
ยิงไม่ทันวะเปิดควันช่วยแล้วแต่ควันอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวช่วยยิงหน่อย
赤い煙も欲しいな。
ประมาณนี้
ペイント弾。
แตกแน่นอนครับลำนั้น คะแนนก็จะหายไปหน่อยนึงฮะได้ประสบการณ์ได้อะไรน้อยลงนิดหน่อยเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง โอเคฮะทหารยกพลขึ้นบกแล้วนะครับหน้าที่ต่อไปก็เคลียร์ศัตรูทั้งหมดฮะ ไป 6,000 กว่า อีก 6,000 ฮะ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันเพื่อนเอาไปกินตลอด ยังมาอีกเรื่อยๆฮะแล้วกระสุนผมเป็นฝนเลยอะ กระสุนปืนรองผมยิงไม่ยั้งเลยฮะ ก็คือแบบยืนเฉยๆได้เลยอย่างเงี้ย ขอลัดหน่อย โอ้เข้าเป็นพันกว่าเอง เล็งไม่ดีสูงไปหน่อย ไม่ทันลูกกระสุนไปไม่ทันอ่ะอีก2ลำสุดท้ายฮะ ขอคิวเพิ่มสักหนึ่งเฮ้นี่เป็นไงฮะ ปัง 9,000หนูเยอะ อุ้ยอะไรมีใครยิงมาสะดุ้งเลยแล้วเมื่อกี้ยิงไปฮะโอ้เข้าไปนิดเดียวเองดูทรงไม่ทันอึ๊บโอเคเปลี่ยนเป้าฮะเปิด <laughs> เป็นตัวเปิดเป็นตัวเปิดไม่ได้เป็นตัวปิดเลยให้เพื่อนแบบเป็นตัวปิดให้อย่างเดียว <laughs> อ่ะเข้าไป 7,900 ฮะ ทันไหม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 อ๊บอุ้ยโดนอยู่แต่ไม่จบฮะ ได้มาแค่2คิวเลยครับแม่แต่ damage ปืนรองเนี่ย200กว่านะ200กว่านัดที่ยิงไปโดนนะฮะก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลย
大勝利。先生、記念に似顔絵描いといたよ。
แตกไป 1ลำเลยครับภารกิจไม่ผ่าน1อันไม่เป็นไรยังชนะอยู่ดีกว่า
見て見て。<laughs>
fail ดีกว่า fail มาลองดูผลงานนะครับว่าได้อะไรเท่าไหร่กันบ้างครับก็ได้เงินมา 200,000 กว่านะครับ XP ก็ 2,115 ฮะเดี๋ยวไปหักค่าใช้จ่ายค่าบำรุงรักษาค่าเติมกระสุนนี่ก็เหลือ 140,000 นะครับ มาปั๊มตรงปั๊มตังได้ปืนรองยิงไป220นี่ครับค่อนข้างเยอะมาก <laughs> ก็เหมาะสมฮะเอามาลงในด่านปฏิบัติการพวกนี้ก็เล่นเพลินๆได้ ส่วนโหมดปฏิบัติการอีกอันนึงเนี่ยปฏิบัติการกับเรือธงมันจะเรือระดับ9กับ10เท่านั้นนะครับก็ต่างกันนิดนึงแปลว่าตรงนี้เนี่ยมันจะโหดกว่าซึ่งเรือบอสของมากี่ไปไม่ถึงนะครับระดับไม่ถึงก็เนี่ยฮะเราจะใช้ยูกะลงไปนี่ปืนรองก็เด็ดเหมือนกัน ภารกิจตรงนี้ก็จะเหมือนกับเพิ่มความโหดเข้าไปเพิ่มกิมมิคเข้าไปมีระเบิดเยอะขึ้นมีศัตรูเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเป้าหมายของด่านนี้นะฮะก็ปกป้องนาวิกโยธินแล้วก็ทำลายเรือข้าศึกนะครับซึ่งภารกิจอันนี้เป็นภารกิจตอนคืนนะครับถ้ามีระเบิดส่องสว่างเขาก็แนะนำว่าอย่าเข้าไปใกล้ฮะเดี๋ยวจะโดนตกเป็นเป้าหมายนะครับให้เราแบบห้ามอยู่ในแสงสว่างแต่ก็ต้องปกป้องนู่นนะฮะจุดนู่นเลยนาวิกโยธินนะครับไกลๆนู่นเลย
準備ですか？
โอเคเริ่มแล้วครับภารกิจนี้ผมเคยเล่นในระดับปกตินะครับอันนี้ระดับสูงโอ้โห
もちろんできてます。これは計算に使う電卓のそろばんです。
ศัตรูมาตรงนี้เลยเหรอ เราใส่กระสุนและระเบิดทิ้งไว้ฮะกะว่าจะยิงไอตัวเรือพิฆาตเนี่ย เข้าไป 6,300 ครับไม่ติดไฟเรือพิฆาตจะมาเพียบเลยโอ้โหเปิดมานี่หน้าบ้านเลยเนี่ยที่เกิดเลย
今です。
เราไปยิงเรือพิฆาตดีกว่ายิงเข้าง่ายๆผมไม่ได้ใช้กระสุนเจาะแล้วทำหมดสภาพไปครับโอเค
エンジンブースト発動です。
บูทดีกว่าเพื่อนไปนู่นกันหมดแล้วอยู่ตรงนี้เหงาๆ
燃費が気になるけど。
คือหลักๆเราต้องไปป้องกันตรงนู้นนะครับก็เลยแบบเคลื่อนตัวไปเลยดีกว่า ยิงไปด้วยเดินไปด้วยโอ้โหแล้วตรงนู้นตอร์ปิโดเพียบโดนไปเล็กๆน้อยๆฮะเอาไม่พังไม่พังมีเรือพิฆาตใกล้ๆฮะกด
前方から魚雷。先生、回避なら任せてください。
F ได้แล้วครับชาร์จเต็มแล้วอ่ะเนี่ยฮะปืนรองก็ยิงยับยับยิงรัวๆไปแทบไม่ต้องทำอะไรมากมายโอ้โหเป็นฝนเหมือนกันเนี่ยเอาไม่ได้ลาดครับมีใกล้ๆอยู่เล็กๆน้อยๆโอเคดูทรงไม่น่าทันฮะหันปืนไม่ทันโอเคจบฮะ คือด่านนี้มืดมากครับศัตรูก็จะโผล่ๆหายๆโผล่ๆหายๆนะต้องคอยจำตำแหน่งเอาไว้อ่ะยิงไปเดี๋ยวหายไปแล้วเลยฮะแต่น่าจะโดนน่าจะโดน กระสุนไป โอเคโผล่มาโดนพอดี โดนลูกเดียว <laughs> โดนไปปลายด้วยไม่ดีเลย เอาใหม่แก้ตัวใหม่อันนี้ตรงอยู่ ไม่กระจายมากมายกระสุนแต่ เข้าอยู่เข้า 4,000 กว่านะหมดสภาพไป จบได้หรือเปล่า วืบ ลาดแล้วเรียบร้อยไม่ได้ลาดว่ะ
エンジンブースト解除。
คือพอเข้าระดับยากเนี่ยจะมีทุ่นระเบิดด้วยครับทุ่นที่ไม่ได้ว่าทำลายเรือดำน้ำนะทุ่นที่แบบว่าทำให้เรือเราโดนความเสียหายได้ด้วยเหมือนกันนะก็มีเนี่ยฮะใช้
かなり燃料を消費しましたね。
skill 4ทำลายทุ่นได้ครับโอ้โหเนี่ย แต่มันเหยียบไปแล้วแบบมันทำลายไม่ได้แล้วโอ้
浸水です。
ยโดนเข้าไปเต็มๆฮะน้ำเข้าเรือเรียบร้อยครับ
なるべくコストを抑えたいのに。
โอ้โอ้โอ้แต่ก็ยิงโอ้ยิงได้ damage อยู่นะครับต้องขับหลบเอาอ่ะมันระเบิดไม่ทันแล้วถ้ามันระเบิดตรงนี้ก็บุ๊บบับบุ๊บบับผมก็เจ๊งอยู่ดีขับออกแล้วกัน ต้องซ่อมแหละ ไม่ซ่อมไม่ได้ อ่ะซ่อมขึ้นมาครับตรงนี้โดนไหมเนี่ย ไม่โดนโอเคขอแวะยิงนิดนึง
対応完了。これが最適解のはずです。
อยู่ตรงหน้าพอดี ทำไฟไหม้ไปฮะทำหมดสภาพไปกับป้อมข้างหน้านาวิกโยธินจะแตกแล้วนะฮะเก็บกันยังไม่หมดเลยอันนี้ผมกด F ครับใช้ skill ปืนรองยิงรัวๆแต่มันอยู่หลังเรือนะฮะ
水中超音機に必要な計算、
ส่วนทุ่นน่าจะหมดแล้วครับที่กดสแกนไปไม่เห็นละ
私にもできるかな。
ตรงนี้ปลอดภัยแล้วนะครับอ่ะ จัดการซัดเรือลำนี้ ต่ำไปปะ ไม่ต่ำนะฮะ 3,700 แต่เพื่อนน่าจะเอาไปกิน ยิงไม่ทัน เพื่อนยิงยับยับยิงรัวๆเลยข้างหน้านี่ไม่ทันโอเค ตรงนี้หมดยังฮะศัตรูเรียบร้อยนะครับปกป้องได้สำเร็จนะครับฆ่าใครไม่ได้เลยได้ต่ออย่างเดียวกับป้อมเหลือ1ป้อมก็ยังผ่านนะครับแตกไป1ภารกิจต่อไปก็คือมุ่งหน้าไปหาเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเขา mark ไว้ให้แล้ว ก็จะมีจุดพักฮิวอยู่นะฮะไอ้เจ้าเรือบรรทุกเครื่องบินตรงนี้มันเปิดฮิวไว้ให้รอบตัวถ้าเราไปใกล้ๆเนี่ยเลือดผมไม่เต็มเลยครับก็จะค่อยๆเด้งมาได้อยู่ก็เข้ามาเติมเลือดได้แต่ศัตรูข้างหน้าก็เพียบเหมือนกันนะฮะภารกิจต่อไปก็คือให้เราไปทำลายลานบินข้าศึกครับ จะชนละเลี้ยวไม่ทัน <laughs> อ่ะโอเคเช้าอยู่ๆก็เช้าขึ้นมาครับตอนนี้ฝั่งเราแตกไป1ฮะผู้เล่นของเราแตกไป1คนก็เหลือ6คนนะฮะ
証明します。
แล้วยิงติดเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยโอ้ เอาไป <laughs> ตอร์ปิโดเพียบอะฮะใครเข้าไปใกล้นี่คือไม่น่ารอดครับตอร์ปิโดอย่างเยอะฮะผมถอยทุกคนใส่เกียร์ถอยหมด <laughs> ไม่น่าถึงมั้งคิดว่าไม่น่าถึง เอา เรียบร้อยได้แล้ว1ลำครับ ไปลาดเข้ามาข้างหน้าฮะค่อยๆเคลียร์ไปพอสมควรละ เห็นเพื่อนดันเราก็ดันบ้างโหตอร์ปิโดเพียบเลย ออกขวาก่อนดีกว่าใส่ boost ให้ด้วยฮะ
エンジンブースト発動です。
เร่งความเร็ว
燃費が気になるけど。
จะได้หลบง่ายๆ ข้างหน้านี่ก็ศัตรูเยอะนะผมใช้ skill ฮะสแกนหาตอร์ปิโดโอ้เหมือนว่า
水中超音機に必要な計算、私にもできるかな。
ยังมีอีกเพียบฮะ
残り5分です。計算通りなら
จังหวะลาดต้องมาน่าจะยิงโดนอยู่ส่วนตอร์ปิโดกำลังหาวิธีหลบอยู่ฮะอ่ะยิงโดนไป2นัดนะครับแต่ไม่จบ
もっと早く終わるはずだったのに。
หักหลบตอร์ปิโดเจอทุ่น <laughs> โอ้ชีวิตเดี๋ยว หลบก่อนหลบก่อนไม่ได้ยิงแล้วแหละดูทรงต้องหลบก่อนแล้วเพิ่งเข้าด้วยนะกว่าจะออกนะครับโอ้เรียบร้อยดอกนี้ดอกนี้แดงแจ๋แล้ว
顎？
เรียบร้อยท้ายเรือโดนไปครับน้ำเข้าเรือ
修理費は
ก็ต้องซ่อมครับไม่งั้นเนี่ยบังคับไม่อยู่ข้างหน้าโดนอีกทีไงไม่รอดครับบึ้มโอ้โหเต็มๆนะฮะเหลืองและเลือดเรือเหลืองและโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลบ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 โดนยังไงก็โดนน้ำท่วมอีกทีนึงฮะ
考えたくもないです。対応完了。これが最適解のはずです。なるべくコストを抑えたいのに。
ตึงจัดครับโหมดนี้และน้ำท่วมฮะลดเลือดเรื่อยๆฮะเลือดจะครึ่งหลอดครับไม่ได้โดนยิงฮะ <laughs> โดนระเบิดในทะเลนี่แหละ เพื่อนก็จะตายครับไม่ได้ช่วยเลย จะเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันอ่ะข้างหน้าไม่ใช่นั่น ป้อมโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวรอดจากตรงนี้ก่อนนะฮะยังไม่หมดอีกเหรอน่าจะจบแล้วแหละน้ำท่วมแบบต้องฮิวสู้อะฮะไม่งั้นนี่หายหวบอ่ะ ว่างๆยิงซะเลยยิงซะเลย โอเคหลุดพ้นมาแล้วนะครับจากกับระเบิดทั้งหลายแหละแล้วก็ป้อมพังไปนี่เขายิงกันทางขวานะฮะเรามัวแต่หลบระเบิดตอนนี้เพื่อนเราแตกไปสองเลยฮะช่วยไม่ทันจริงๆภารกิจของเราก็เลยฮะทำลายลานบินที่เขา mark ไว้ตรงนั้นนะฮะสองฝั่งนะครับสองจุดอ่ะ เอาเลย ไป กระเด้งครับใช้กระสุน HE ฮะติดไฟไปเฉยๆแล้วก็กด F ครับเปิดใช้ skill ปืนรองครับตอนนี้ยิงรัวๆฮะใครอยู่ในระยะประมาณ10กิโลเมตรก็คือโดนรัวๆฮะ damage ขึ้นรัวๆผมไม่ได้ยิงเองเลยครับโอ้โห600 600นะฮะ660 660ขึ้นเรื่อยๆขอยิงขอลัดหน่อยไม่น่าทันดูทรง อ่ะ โอ้ยติดเรือซากเรือนะฮะ โอเคปล่อยปืนรองมันยิงไป โดนครับนิดนิดหน่อยหน่อยโดนไป2ดอกครับเดี๋ยวปืนรองตอนนี้บัฟหมดแล้วฮะไม่ได้ยิงรัวๆแล้วแต่ก็ทำหมดสภาพไปเอาเพื่อนเก็บไปโอเคผมไปข้างหน้านู่นเลยฮะทำลายลานบิน นี่หรือเปล่า ก็ตรงนั้นที่มัน mark ฮะ mark quest ไม่มีอะไรหรือว่าต้องกำจัดศัตรูให้หมดตอนนี้ก็เหลือลำเดียวลำสุดท้ายนี่ครับ น่าจะใช่มั้ง อ๋อเรียบร้อยนะครับ อ๋อทำลายลานบินหมดแล้ว โอเคก็คือสองฝั่งด่านนี้ผมบอกตรงๆไม่เคยผ่านเลยเป็นครั้งแรกที่ผ่าน
先生、大勝利です。
ก็นาวิกแตกไปหนึ่งครับช่วยไม่ทัน
おい、私のおかげですか？
ปกติเล่นด่านนี้ที่ไรกันไม่ทันทุกทีฮะนาวิกแตก2 แล้วก็จบมีรอบนี้ดีหน่อยเหมือนเป็นงานกันนะฮะผมไม่เป็น
ありがとうございます。次もよろしくお願いしますね。
<laughs> อ่ะ damage สร้างไป 90,000 นะครับไม่ได้เยอะมากส่วนปืนรองยิงไป79ฮะมันต้องกด skill อ่ะมันเลยแบบไม่ได้ยิงรัวๆง่ายๆเหมือนเจ้าเรือของมากิฮะ ก็เป็นโหมด PVE อีกโหมดหนึ่งนะครับที่แบบเหมือนกับเพิ่ม challenge เข้าไปรางวัลอะไรก็จะดีขึ้นมาเหมือนกันนะทั้งเงินทั้ง EXP ครับมันมีอีกโหมดหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันลองกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้เรือระดับ9กับ10เลยก็เป็นโหมดที่ชื่อว่าแนวทำลายไม่ได้เลยครับเหมือนกับว่าตายแล้วเกิดได้เป็นโหมดเหมือน Deathmatch นะครับ ก็มี 2 จุดนะครับจุด A กับจุด B ก็คือถ้าเราแบบยึดจุดได้ทุกๆ4วินาทีจะได้ทีละ5แต้มนะครับแล้วก็ถ้ากำจัดศัตรูได้เราจะได้35แต้มไม่ว่าจะระดับเรือแบบไหนก็ตาม ปกติโหมดที่เล่นกันเนี่ยก็จะตายแล้วเกิดไม่ได้นะก็คือจบกดออกเล่นใหม่เลยอันนี้ก็จะแบบตายแล้วเกิดได้ก็จะชิวๆหน่อยโดยมันมีข้อจำกัดนะครับก็คือเอาไปได้แค่3แบบสำหรับเรือก็คือเรือประจันบานเรือพิฆาตแล้วก็เรือลาดตระเวนนะครับจะไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินจะไม่มีเรือดำน้ำนะฮะ และเรือของยูกะนี่ก็จะเป็นเรือลาดตระเวนครับเดี๋ยวผมใช้เน้นทางไฟแล้วกันเพราะว่าเรือประจันบานเยอะไฟน่าจะไม่ค่อยยิงกันนะครับเราเน้น debuff กันแล้วกันให้เขาลบอันนี้ก็สู้กับผู้เล่นฮะผู้เล่นทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่มี AI เลยอันนี้คือโหมดแบบสู้กับผู้เล่นเลยเพียงแต่ว่าตายเกิดได้ก็จะชิลกว่าเดิมหน่อยนึง มีเรือลาดตระเวนเพิ่งจะโผล่มาเหมือนมุมจะได้สักหน่อยแล้วกันฮะลองดูโดนไม่โดน ไม่โดนก็ไม่เป็นไรถือว่าทักทาย แต่ โดนไป1ดอก โอ้โหได้จุดอย่างไวเรามีเรือพิฆาตครับมาถึงเขาไปที่จุดก่อนเลยครับโคตรเป็นงานก็คือได้จุดก่อนได้เปรียบมากกว่าเยอะมากๆฮะ นี่ครับแต้มเรา155แล้วขึ้นไป160ครับขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกๆ4วินาทีอ่ะเดี๋ยวเราไปยืนเล่นกันในจุดนะครับจะได้เปรียบมากกว่าและตอนนี้เป็นของเราแล้ว2จุดฮะเพียงแค่แบบเล่นกันในจุด ว่ามุมนี้ดีเลยแต่อาจจะติดภูเขาเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวลองดูติดเนินไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เสยมุมเสย <laughs> โอเคโดนไม่โดนปุ๊บ เอ้ยไฟไหม้ไปดี ไป ลัดเลยลัดเลย ลัดเลยเอ้า ไม่ได้ลัด โอเคแต่มุมสวยนะครับมุมนี้คือแบบจุดอับจุดบอดเลยผมสามารถยิงได้ถ้าแบบไม่ติดเนินนะ เขาจะเข้าใส่เลย <laughs> อ่ะเรียบร้อยดีครับไฟไหม้อัดเรียบร้อยแตกพ่ายเจอตอร์ปิโดมีเรือพิฆาตอีกลำนึงครับมุม อยู่หลังเกาะนู่น
改造完了。
เอาไป
これが最適解のはずです。
ติดไฟก็พอฮะ เราสายแบบทำ debuff เลยกันจะเห็นว่าคนอื่นใช้กระสุนขาวนะฮะกระสุนเจาะเกราะนะผมใช้กระสุนไฟแล้วกันฮะอาจจะ damage ไม่ดีแล้วตอนนี้แต้มอย่างห่างครับ500กว่ากับ255เอามีคนพยายามจะอ้อมมามุมนี้ผมแบบแตกแน่ๆถ้าไม่มีคนช่วยฮะ เข้ามาแล้วครับแต่เลือดก็หายไปเยอะฮะมีคนช่วยอยู่เรื่อยๆ เจาะไม่เข้าฮะกระสุน HE กระสุนระเบิด เพื่อนผมจะตายแล้วอ่ะก่อนตายผมทำไฟไปเรื่อยๆต่อเรื่อยๆ น่าจะจบได้อยู่ แล้วไปคู่กันเลยนะฮะโอเค เรายังอยู่ในจุดครับตรงนี้เป็นมุมอับที่อยู่ในจุดแล้วใครเขาส่งเครื่องบินมาเนี่ยโอ้โห
火災発生です。
หายไปเพียบเลยเลือดอ่ะ
火が広がる前に対処しないと。
ดับไฟครับส่วนฮิวครับ cooldown ไปฮะรอไปก่อนตอนนี้ก็700กว่ากับ 300 กว่าฮะชนะอยู่ได้จุดก่อนเนี่ยได้เปรียบมากๆผมว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละผมอยู่นานไปละอยู่ตั้งแต่ต้นเกมฮะตอนนี้จะ5นาทีสุดท้ายละเรียกว่ายืนดองนานมากจนเขาส่งเครื่องบินมาไล่
残り5 分です。計算通りならもっと早く終わるはずだったのに。
<laughs> อ่ะไปบู๊กันสักหน่อยครับยังไงก็น่าจะชนะอยู่นะแต้มค่อนข้างห่าง แล้วป้อมหลักครับใช้ไม่ได้ครับปืนหลักเจ๊งไปแล้วครับโอ้โห
主砲がまた修理だ。
รอไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว <laughs> เอ้านี่ไงให้ดูไงว่าถ้าตายแล้วได้เกิดนะ
電卓が壊れちゃった。
ลองระบบเนี่ยฮะ13 วิ
買い出しに行き、証明します。
ยิงตั้งแต่จุดเกิดนะฮะถึงด้วยนะเป็นไงน่าจะโดนครับปุ๊บ ปัง ติดไฟ เดินไปยังไม่ถึงลำนี้โดด ปั๊บติดไฟ
前方から魚雷。先生、
นี่ไง
回避なら任せてください。
ติดเนิน
敵
โอเคฮะคะแนน975เลยครับจบแล้วครับชนะแล้วฆ่าใครไม่ได้เลยครับใช้กระสุนนี้แบบโอ้โหเรือประจันบาน
すべて偵察
3-4 ลำอ่ะ
エンジンブースト発動です。
เข้าไปชนสักทีทันไหมเนี่ย
燃費が気になるけど。
990แล้วไม่น่าทันครับคือครบ 1,000 ก็จบเลยนะ
助かりました。
โอ้ตอร์ปิโดปั๊บปั๊บโอ้เรียบร้อย
ありがとうございます。
รู้สึกว่าเรือไม่ค่อยเหมาะด้วยครับเรือของยูกาเนี่ยน่าจะไปเหมาะกับลงปฏิบัติการมากกว่า
私のおかげ
คือปืนรองอ่ะมันอยู่ข้างหลังเยอะครับผมต้องหันหลังให้ศัตรูครับ <laughs> มันก็จะตลกตลกหน่อยไม่งั้นก็หันข้างฮะหันข้างก็จะยิงได้ไม่เต็มที่ครับถ้าหันหลังนี่โอ้โหเต็มที่เลย
ですか？ありがとうございます。次もよろしくお願いしますね。
และนี่คือโหมดที่อยู่ในระดับสูงของ World of Warships นะครับที่แบบว่าถ้าคนเล่นใหม่อาจจะไม่ได้รู้จักอาจจะไม่ได้เคยสัมผัสเนื่องจากว่าไม่มีเรือระดับ 7 8 9 10 ขึ้นไปนะครับหรือว่าใครเปิดได้มาสุ่มได้มาจากกิจกรรมโหมดปฏิบัติการพวกนี้ฮะก็เอาไว้ฝึกความสามารถได้นะครับโดยรวมค่อนข้างสนุกสำหรับโหมดปฏิบัติการมีหลากหลายมีหลายแบบเลยถ้าคุณเล่นกับเพื่อนแบ่งหน้าที่เข้าควบคุมสนุกมากๆเพียงแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าเรือดำน้ำเนี่ยไม่สามารถเอาลงไปได้เนี่ยทำให้ในคลิปที่แล้วเรือดำน้ำผมเลยต้องไปเล่นกับบอทเลยเพราะว่ายิงกับคนไม่ไหวจริงเรือดำน้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นยาก แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับส่วนเรือ collab อีก3ลำที่เหลือเนี่ยค่อนข้างดี ยิ่งเอาไปลงโหมดปฏิบัติการเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเหมาะสมมากๆเลยเอาไว้ปั๊มเงินปั๊มตังอะไรได้ง่ายๆ โดยรวมสำหรับเกม World of Warships นี่ครับก็สนุกเรือสมจริง ภาพสวย มีภาษาไทยเล่นได้ง่ายฮะแม้ว่าจะเปิดมานานแล้วแต่ก็ยังมีผู้เล่นเข้ามาเล่นได้เรื่อยๆผมรอห้องไม่ได้นานเลยนานสุดก็ 2-3 นาทีฮะแล้วแต่โหมดนะโอเคครับประมาณนี้ก็แล้วกันฮะสำหรับวันนี้ครับกับ World of Warships ครับที่มา collab เข้าคู่กับ Blue Archive มีเรือใหม่ถึง 4 ลำ ลองเข้าไปสัมผัสกันได้ครับ ลิงก์อยู่ใน description นี้เลย ก็อย่าลืมใส่โค้ด World of Warship X Blue Archive นะครับ คุณจะได้รับของรางวัลมากมายรวมทั้งถ้าเข้าไปเล่นสักรอบนึงเนี่ย ก็จะมีลุ้น Lucky Draw ด้วย ได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ฮะลากันไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะสวัสดีครับ
ターボダウン。敵巡洋艦の撃沈を。はい、プレゼント。前から魚雷。避けないとグラフティが。右から魚雷。避けないとグラフティが。